เก้าอี้ตัวนี้นั่งไม่สบายเลยสักนิด แต่ณวันนี้มันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ และมีราคาถึงหลักแสน ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด สถาปนิกชาวดัตช์ชื่อ Gerrit Rietveld สร้างเก้าอี้ตัวนี้จากแนวคิด De Stijl ศิลปะแบบเส้นตรง สีพื้น ไม่มีอารมณ์ เขาไม่สนความนั่งสบาย ไม่สนโครงสร้างแบบเก่า เขาแค่ต้องการแปลงความคิดให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ โครงสร้างของมันไม่มีแม้แต่ส่วนโค้งเลยสักชิ้น ใช้แค่ไม้เส้น สีน้ำเงิน แดง ดำ เหลือง ตามแนวมอนเดียน หลายคนบอกว่ามันเหมือนของเล่น แต่ในสายตานักออกแบบ นี่คือเฟอร์ที่ประกาศอิสรภาพจากทุกกฎเดิม และสุดท้ายมันถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์อย่าง MoMA และ Vitra กลายเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ระดับงานศิลปะ มันอาจไม่ใช่เก้าอี้ที่นั่งสบายครับ แต่มันคือเก้าอี้ที่ทำให้คนทั้งโลกเริ่มคิดใหม่กับคำว่าเฟอร์นิเจอร์ แล้วคุณล่ะครับ เคยเห็นเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนที่แปลก แต่ทำให้คุณอยากนั่ง หรืออยากรู้บ้างไหม แชร์ให้ FurStory หน่อยครับ และเราจะมาเล่าให้กันฟัง